โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าห่างหายไปนานเลยนะสำหรับ Roblox เนี่ยมันก็ไม่ได้นานมากหรอกเอาจริงๆแต่ว่าแบบ ไม่ได้ลงคลิปซะนานเลย นั้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเลยครับผมแล้วก็ตามสัญญานะ คลิป map ตกปลาครับผมซึ่ง ผมก็มีเรื่องจะมาบอกครับผมก็คือ ผมได้ไอ้นี่ครับ นี่ครับผม ผมได้ไอ้ตัวนี้เว้ย ผมตกได้ด้วย King Rod ครับผมคือ King Rod เนี่ย โอ พี มากนะตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบเบ็ดเพียงไม่กี่เบ็ดเว้ยที่สามารถใช้ในการตกอ่า megalodon ได้ ผมได้เป็นเจ้า ancient megalodon นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองขายนะ หกหมื่นกิโล ปึ๊บ ฮะ ฮะ เอาจริงดิ หกหมื่นโลขายได้หมื่นสี่ ว้าว <laughs> มันมันน้ำหนักมันเพิ่มนะเว้ยแต่ว่าแม่ง nerf แบบ nerf ราคา เพิ่มน้ำหนักแต่ nerf ราคา โอเคเดี๋ยวผมจะลองขายไก่งวงดูว่าเท่าไหร่ พันหกโอ้ย ปลาราคาลดลงเยอะอะ อืม โอเคผมเสกเรือก่อน โอเคเป้าหมายสำหรับคลิปนี้คือผมกะว่าผมน่าจะไปทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมว่าผมจะไปตามหาแผนสมบัติในนี้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นอะไรนะ งั้นก็ไปกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงละ ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงไปเลยครับผม เนี่ยผมเราทำการขึ้นบันไดไปเลยครับผม อย่างนี้ผมว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ห่วยมากเลยนะ เอาตรง ไออัปเดตล่าสุดเนี่ย ที่มีการปรับอะไรหลายอย่างคือผมว่ามันห่วยมาก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะปรับไปทำไมนะปรับแล้วมันห่วย ห่วยแตกมาก เรียกว่าไงดีอะคือมันทำให้อ่า มูลค่าปลามันไม่สมดุลนะอัปเดตเนี่ย โคตรไม่สมดุลเลย แบบเรียกว่ามันทำเกมไม่ค่อยสมดุลนะคือตกก็ยากนะ megalodon เนี่ย ไม่ใช่ตกง่ายๆนะตกยาก แล้วราคาก็ไม่ใช่แพง โอเคทำการแก้ไขพิกัดเรียบร้อยดังนั้นตัวนี้ ติดลบหนึ่งสองเก้าหกกับด้านหลังเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์โอเคอยู่ใต้น้ำ อ่า ไป เยสรีรีมีคนรีหา magalodon ว่ะ เอา magalodon เกิด เมกเกิดแบบนี้ เดี๋ยวผมต้องใช้คิงรอสว่ะ ปรับกราฟิกขึ้นปั๊บ อุ้ย เลื่อนเรือเหลือแปดสิบละ ตัวน้ำวนอีก โอ้ย โอเค มันถึงเวลาละ มุ่งหน้าไป เป็นตรงนั้นใช่หรือไม่ ใช่แหละคำขนาดนั้น น่าจะใช่ดูทรง อ้าว ตกได้เฉย ไม่ทันว่ะ โถ่เอ้ย ไม่ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ว่ะ โธ่ตกไม่ทัน โอเค ไม่เป็นไร ไปหาของเราต่อก็ได้ ติดลบหนึ่งสองเก้าหกกับหนึ่งหกห้าศูนย์ ต้องไปยาวเลยตัวนี้ เอ่อ อาจจะอยู่แถวๆโลฟลิต อืม หรืออยู่แถวเทอราปินวะ อืม ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ มันไม่ได้อยู่ไหนไกลหรอก นี่ไง เห็นไหม เอาไม่โดตกอีก ดาวตกมาว่ะ โอเค ดาวตกมางั้นเดี๋ยวก็ ทัฟเฟอร์เวิร์โว้ย ไม่คุ้มเลย อ่า เปลี่ยนเป็น King Rod ก่อนดีกว่า จะไปทันอุกกาบาตนะวะ โอ้ยขนาดนี้ ทันไหมวะเนี่ย เร่งเวลาบ่อยจัด มีกี่อันฟะ เร่งมาไม่รู้กี่วันแล้วสุริยุปราคาจะเกิดเลย โอเคปิดกราฟิกอะ แหลก รีบ่อยเกิน นี่คือเขารีรัวๆเลยอะ นี่คือเป็นเป็นโควี่ว่าทำไมวะ จะเกิดสุริยุปราคาแล้วเนี่ย มีกี่อันวะ อยากรู้มากเลยมีกี่อันเนี่ย อืมยืนดูเขาดิ เปิดปักเป้าใส่กูอีกโอ้ย โอ้โห มีกี่อันนู้นน่ะ เยส สมมติโอกาบาตด้วย ตกโบง อย่าบอกกดต่อนะอ๋อโอเคเดี๋ยวมาหยิบ โอปอ โอปอนี้น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้สามสิบสองโอ้ เอาเกิดเกิดเกิด หายโอ้โหหายจริงด้วย รีบเปลี่ยนเลยกู ปรับกราฟิกขึ้นก่อน ชี Jesus Christ โอ้ย อืม โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนมาก เป็นคนตรงๆเนาะ เนี่ยครับผมวันนี้เราจะทำการ ตกแข่งกับโปครับผม มาดูกันว่าดวงโปกับดวงเราใครชนะ เอาตรงๆผมว่าเขาตกได้อยู่แล้วแหละ ถ้ายันเบ็ดเขา อืม กดไปกดไป เดี๋ยวให้เขาได้ก่อนเราก็พอ ผมว่าแบบนี้ผมเสียเปรียบว่ะ อืมเนี่ยนะเขาก็เป็นโปรแล้ว ยังไงเราตกแข่งกับโปรเราก็ไม่ชนะอยู่แล้ว เล่งแม่ง เอาได้เฉย อืม ตกแข่งกับโปรจะชนะ ตกยากอยู่นะตรง มันยากมาก เพราะว่าแบบ มันขึ้นช้าแถมล้นเร็ว อืม พี่มันหนีอ่ะ มันยากนะเว้ยแบบเนี้ย คือมันตกก็ยากนะ ไอการตกก็ว่ายากแล้ว คือมันตกก็ตกยากนะ ราคานี่ท้อเลย อย่าหลุดก็พอเนี่ย แม่งตกยากมาก หายากแถมลบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยตกก็นาน โคตรท้อกับราคาเลย จริงๆอ่ะกูจะเพิ่มราคามากกว่านี้หน่อย ตัวเนี้ยไม่ขออะไรมาก ขอแค่ตกติดก็พอ เออ มาว่ะ เป็น ancient ด้วย ancient ไหม ได้ เจ็ดหมื่นหกว่ะ เย่ ได้ละ โอ้โห ตัวใหญ่สัตว์ เป็น big ด้วยครับ big ancient งั้นเราก็รอตรงนี้แหละ งั้นทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย